ไหนทำลองทำ อือ เอาค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น
ลงที่จบ
หาลงตกมาขึ้นขึ้นขึ้น อวกาศอวกาศ วางแล้วนะ เราดูบนเพดานเลยนะ
เอาเป็นอัปตู
โอ้ ฟุกเอามือออกก่อนโอ้
เป็นนะประตู
โห
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำไฟอวกาศครับ
ค่ะโดยมีตะกร้านะคะ
ใช่ครับแล้วก็เฟดครับ
ทบ แฟลชโทรศัพท์ค่ะ
ใช่ครับเลย
แล้วพอดีแม่ไปเห็นคลิปมาค่ะก็เลยให้ฟุกมาลองทำตามนะคะเป็นการทดลองเล็กๆค่ะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ฟุกปิดไฟ เอาละเปิดแฟลช เปิดแฟลชเร็ว
ทำไมเปิดที่นี้
แหละ เอาแล้วนะคะ หนึ่งสองสาม อวกาศ
ผมขอเจอไฟแป๊บ
เอาที่ เติมไฟก่อนเติมไฟก่อนเอาไหมหนึ่งสองสาม ไอ้ที่ลงไปที่ ไม่มันเหมือนอยู่อวกาศเลย เอา
รังรหัส
นั่ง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 ทำลองทำ เอาค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น
ลงที่จบ
หาลงตกมาขึ้นขึ้นขึ้น อวกาศอวกาศ เอาขึ้น อ้าวลงที่ลงที่ลงที่
ก็ค่ะ
เอาขึ้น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 
นี่จะให้ดูก่อนนะ
เดี๋ยวให้ดู แม่อีกอันหนึ่งฟุกคำอีกอันหนึ่ง
ข้างหลังมันเป็น้
โอ เดี๋ยวไฟขึ้นข้างบนเลยเอาฟุกเอาวางแล้วโอ้ โอ้ วางแล้วนะ เราดูบนเพดานเลยนะ
เอาเป็นอัปตู
โอ้ ฟุกเอามือออกก่อนโอ้
เป็นนะประตู
โอ้ มองแม่งหลังเลย
นี่ตรงนู้นมันยิ่งใหญ่กว่า
โอ้ ฟุให้แม่ดูหน่อยฟู โอ้
มาส่องตรงกระจก
โอ้
นี่ครับ
เพื่อนๆอย่าลืมไปทำตามกันนะ
อย่าลืมไปทำตามของพวกนะครับ
นี่สว่างเลยโอ้ยแล้วลงนี่ลงได้ลงฉายข้างบนดิลูกลงฉายข้างบนเอาตะกร้าฉายมา อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะดูนะ
ฟุกไปเปิด
ดูนะ
ดูนะดูนะ อึ๊บมาดูนะดูอวกาศข้างบนค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะอวกาศ อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ครับ